อ่าไบเบิ้ลครับวันนี้รางวัลหนุ่มปังแห่งปี
การแสดงหรือว่าผลงานเพลงครับ แล้วก็อยากบอกว่ารู้สึกดีใจ
ใช่ครับผม
ปังมากปังสุดยังไงเอ่ย
มากๆเลยที่ มี คนมองเห็น
ก็ผมขอขอบคุณ
เอ่อมองผมในเป็น
อ่าทาง Kazz Magazine นะครับผมที่
ศิลปินด้วยนะครับทั้งที่
ที่มอบรางวัลนี้ให้ผมจริงๆผมก็ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองปังขนาดนั้นแต่ว่า
ที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสได้มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองเลยครับที่ผ่านมาจะเป็นเพลงโอ
ผมเชื่อว่าเพราะผมมีทีมที่ปังครับผมแล้วก็ค่ายที่ปังที่
เอส ที เลยครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าสร้างผลงานดีๆที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้ครับผม
เป็นยังไงครับบ้างคะตอนที่แบบว่า
รอติดตามนะฮะนุนิวนะนุนิวยังอยู่กับเราบนเวทีนะฮะ
ตอนที่เขาประกาศชื่อเราเพราะว่าแต่ละคนก็ปังปังมาทั้งนั้น
ใช่ครับผม
เรามีมอบของที่ระลึกนะครับจากจูบิ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับอ่าแล้วจริงๆผมเป็นคนเดียวที่ใส่สีดำด้วย
ดีเบอร์นะฮะขออนุญาต เรียนเชิญคุณสิรินศรีอรไทยกุลผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด
ก็เหมือนเขานัดกันมาแล้วก็ไม่ได้บอกผมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทุกคนที่ยืนอยู่ข้างบนนั้นก็อย่างที่บอกปังจริงๆครับผมแล้ว
กลุ่มบริษัทบิวตี้เจมส์ฮะ ขึ้นมอบของที่ระลึกจาก
อ่า everybody standing up there is very talented อ่า
จูบิดี เบอร์นะฮะให้กับนุนิวครับ
คือผมเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ไปยืนอยู่ข้างบนนั้นกับทุกคนครับผม
นะคะจริงๆคือเรามาร่วมงาน Kazz ปีนี้เป็นปีแรกไหมอะคะ
อันนี้เป็นปีแรกครับผมใช่ครับ
เป็นปีแรกเราขึ้นขึ้นเวทีรับรางวัลด้วย
ยินดีด้วยครับ
ผมรู้สึกโชคดีมากครับผม
เออฮะ แล้วงั้นถามถึงก่อนเลยว่า ปีนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอไบเบิ้ลในบทบาทอะไรอีกบ้าง
อ๋อยังยังไม่กล้าที่จะรับปากว่าปีนี้แต่ว่าเร็วๆนี้ครับผมอ่าว่าเราจะจะได้เจอผมนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสิรินด้วยครับ และแสดงความยินดีกับนุนิวอีกครั้งครับทุกคน
ในอ่าโปรเจกต์ใหม่ four minutes ครับผม
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
อ่าอย่างที่เพิ่งบอกข้างบนนะว่าเรากำลัง
เอาล่ะฮะทุกคนครับเราผ่านไปอีกหนึ่งช่วงกับการมอบรางวัลแล้วนะฮะ
work บทอ่าเพิ่ง work บทเสร็จครับผมแล้วก็ คือบทมันมันดีมากเลยครับผม
ตอนนี้เราจะมาพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
แล้วคือตื่นเต้นนะอยากให้ทุกๆคนได้ดูเร็วๆนี้ครับผม
เราจะให้ทุกท่านไปสนุกกับสาวๆนะฮะสดใส
และด้วยความแบบว่ามีเอ่อเรื่องตัวละครเรื่องอะไรพวกนี้อะค่ะ
colorful นะฮะทุกคนครับไปพบกับพวกเธอเลยครับมิส
อ่าโทษครับ
เรื่องตัวละครเรื่องอะไรพวกนี้
อ๋ออันนี้เล่าไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมเล่าแค่ได้ว่าผมจะเล่นตัวละครในเรื่องนี้ สักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับผม
เราเป็นบทนำอยู่แล้ว
ต้องเป็นบทนำอยู่แล้วใช่ครับผมครับผม
มันมีความแบบว่ามันมันมีความแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหม
โอ้ทุกอย่างต้องเป็นเซอร์ไพรส์เพราะผมไม่บอกอะไรสักอย่างตอนนี้ครับผม
แล้วเราแล้วเราอะค่ะเออด้วยความที่แบบทำงานกับหมอแซมเนาะเป็นยังไงบ้างคะได้ไปเวิร์กช็อปไปทำอะไรติดกันกับหมอแซมบ้าง
ครับผม อ่าอย่างที่บอกครับตอนนี้เป็นแค่ช่วงประชุมครับผมก็ได้คุยกับคุณหมอแซมบ้างแต่ว่าก็คือมันเป็นในเรื่องของบททั้งหมดเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเวิร์กช็อปครับผม
อืมแสดงว่าคือคุยกันอยู่ยังอยู่ขั้นตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงยังไงปีนี้
ใช่ครับผม ปีนี้จะเริ่มถ่ายทำครับผม
อ่าฮะอ่าแล้วอย่างอื่นล่ะคะมีเรื่องอื่นอีกไหม
อ๋อใช่ครับผมแมนสรวงครับผมหนังที่มาจากค่ายเรานะผมไม่รู้ไม่ทราบว่าทุกๆคนนี้ได้ดู teaser หรือเปล่าผม teaser ที่อยู่ใน YouTube ตอนนี้แล้วก็โปสเตอร์ที่เราจะไปยื่นไปโปรโมทที่ Cannes Film Festival นะครับผมก็จะไป <laughs> แมนสรวงจะไป เมืองคานนะครับผม
อ่าอย่างนี้เนี่ยเวลามายเอาโปเข้าไปแล้วสัมภาษณ์ถึงแมนสวงเนี่ยเขาจะต้องจีบให้ดูไบเบิ้ลจีบเป็นไหม
<laughs> ที่บอกว่าถ้ารำใช่ไหมครับบอกว่าไม่ไม่ไม่สวยเท่าพี่โปแต่ว่าก็ก็ประมาณเนี้ย
อ่า เออเอาโปเขามีไปชวนจีบไหม
อ๋อ <laughs> ไม่ไม่ครับ
แต่เขาชอบให้เขาชอบจีบโชว์นะเขาไม่ชวนเราจีบบ้างเหรอ
อ๋อ เขาก็ต้องโชว์แต่เพราะว่าเขาฝึกมาเยอะเขาบอกว่าเขาโชว์เพราะว่าเขาแบบว่าต้องต้องดัดมือขนาดไหนครับผม เขาฝึกมาเยอะ
อ่าฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชวนเรา แต่ว่าเราก็สามารถจีบได้
<laughs> Maybe
เอาไม่มีไม่มี
ครับผม
นอกจากนี้ค่ะ กับงานที่เราเตรียมรอไว้อะมันมีอะไรที่เราอยากทำบ้างอีกไหมคะไบเบิ้ล
อยากทำอะไรเพิ่มตอนนี้ผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากทำครับผม ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับผม
ก่อนหน้านี้ไปเห็นไปถ่ายแบบที่ต่างประเทศมาด้วย เป็นไงบ้างคะเล่าหน่อย
ครับผม ก็ได้ไปถ่ายอ่าไปร่วมงานกับ Ralph Lauren นะครับผมใน Polo Red คือเป็นน้ำหอมของเขาก็เป็นโปรเจกต์ที่สนุกมากเลย แล้วก็ท้าทายมาก เพราะว่าเราไปแค่ ห้า วัน แล้วผมก็ต้อง อ่าต้องอ่าดีลกับการที่jet lag อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็คือไปลงเครื่องแล้วก็ทำงานเลยครับผมก็เป็นอะไรที่สนุกมากครับ
ได้ไปเที่ยวด้วยไหมอะห้าวัน
ไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับผมถ่ายงานเสร็จกลับบ้านเลยครับผม
แซวหน่อยสิเมื่อวานงานเนี้ยเออเมื่อวานเนาะเมื่อวานเรามีงานใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม ก็จริง ๆ แล้วทางทีมเขาแจ้งมาว่าไม่น่าจะทันแต่ว่าผมบอกว่าเราต้องเราต้องพยายามเนาะเราต้องสู้ <laughs> เราก็เลยผมก็เลยแบบอ่าลุ้นดูว่าจะทันไม่ทันก็สุดท้ายก็ไม่ทันนะผม แต่ไม่เป็นไรผมก็โทรหาเจฟกับบาร์โค้ดแล้ว แล้วก็บอกว่าอ่าโชคดี safe flight กันนะผม
อ่าฮะอ่ะถามถึงนิดนึงเรามีแมวตัวใหม่มา
ใช่ครับผม
อ่ายังไงบ้างคะแมวตัวนี้
แมวตัวใหม่เป็นอ่า American Curl นะผมเป็นอ่าพันธุ์พันธุ์ American Curl ตัวสีขาว ชื่อโอคามิครับผม
ที่มาที่ไปยังไงบ้างคะไบเบิ้ล
ก็ผมเห็นว่าแมวตัวล่าสุดก่อนตัวก่อนตัวนี้นะผมก็ชื่ออาคุมะมันดูเงาเงาเพราะว่าเกรย์ซึ่งเป็นแมวตัวแรก เขาค่อนข้างแก่แล้วนะแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยเล่นกับน้องเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าหาน้องที่แบบอายุใกล้เคียงกัน มันจะได้แบบเล่นกันนะผมสนิทกันนะผม
ตอนนี้เรามีกี่ตัวแล้วคะ
มีสามตัวครับผม
เรายังมีเวลาเล่นกับแมวอยู่ไหม
ก็พยายามบริหารเวลาให้ดีๆครับผม แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยพรีเซนเตอร์อาหารแมวอ่าเป็นยังไงบ้างคะการทำงานตรงนี้
ครับผมใช่ครับผม รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราได้เป็นอ่าเราได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ที่ดีอย่างคานิว่าครับผมแล้วเขาก็สร้างอ่าอาหารแมวที่มีโซเดียมต่ำเพื่อสุขภาพของแมวผมก็รู้สึกว่าเขาแคร์จริง ๆ แล้วก็อ่าเป็นคนที่ผมเป็นคนที่แบบว่าในฐานะคนเลี้ยงสัตว์ผมรู้สึกว่าอ่าดีมากเลยครับผม
เราได้ไปเจอพรีเซนเตอร์เขาหรือยังคะที่ที่เอวที่ทัวร์ ได้ไปเจอน้องแมวพรีเซนเตอร์เขาหรือยังที่เอวที่ทัวร์
อ๋อยังครับผมยังไม่ได้เจอผมอ่าตอนไปถ่ายนี่คือเขาเป็นอ่าเป็นเป็น die-cut แล้วก็มา insert ครับผม
อ่าฮะโอเค อ่าค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับ